เออรัฐมนตรีคลังก็เยอะ
อ่า
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็มีถึงสามคนด้วยกัน แต่หนึ่งคนที่กำลังจะเป็นปัญหาหลังจากนี้ต่อไป แล้วอาจจะไม่ใช่ปัญหาเฉพาะตัว
ครับ
อาจจะเป็นปัญหาไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วย นั่นก็คือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยนะคะ ตอนนี้หลายคนที่เป็นแบบผู้รู้ด้านกฎหมายเนี่ย
ครับ
ต่างออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าดูแล้ว คุณพิชิตน่าจะขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีได้อะ หนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณถาวรเสนเนียมนะคะ คุณถาวรนี่ก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกัน เอางัดรัฐธรรมนูญออกมาเลย บอกว่าดูแล้วเนี่ยคุณพิชิตชื่นบานไม่น่าจะเป็นรัฐมนตรีได้ แล้วตอนนี้มีคนไปยื่นเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ยื่นเรื่องยังกกต.ให้กกต.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถึงคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิต ซึ่งนายกเนี่ยก็การันตี นายกบอกผมถามกฤษฎีกาแล้ว
อ่า
กฤษฎีกาบอกไม่มีปัญหา คนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกฤษฎีกาก็กฤษฎีกา กฤษฎีกาไม่ใช่ศาล เพราะฉะนั้นกฤษฎีกาจะมาการันตีให้ได้ยังไงว่าคุณพิชิตจะเป็นได้เป็นไม่ได้
<chuckles>
คนที่จะตัดสินเรื่องนี้คือศาลรัฐธรรมนูญ แต่คุณเศรษฐาเนี่ยก็คือการันตีให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีปัญหา
อืม
มีปัญหาหรือไม่มีปัญหา ลองฟังดูค่ะ คุณถาวรเสนเนียมกลางรัฐธรรมนูญออกมาเลยนะคะ คุณถาวรบอกว่าการปรับครม.ในรอบนี้
ครับ
เพราะนายใหญ่สั่งต่างตอบแทนนายใหญ่ ข้าไม่แคร์กฎหมาย ใครทำอะไรข้าไม่ได้ ข้าได้กลับบ้านอย่างเท่ๆแล้ว ดังนั้นระบอบทักษิณเต็มรูปแบบต้องกลับมา พิชิตชื่นบานจงเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งไปนอนหลับอยู่ที่ไหน
อืม
ไม่ต้องรอให้ใครไปยื่นคำร้องนะ ท่านมีอำนาจพิจารณาเองได้ คุณพิชิตชื่นบานทนายความในคดีหมายเลขดำที่อมหนึ่งทับสองห้าห้าศูนย์ค่ะ ต้องคำพิพากษาให้จำคุกหกเดือน ในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลจะสามารถเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ กลางรัฐธรรมนูญกันเลยนะคะ คุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ วงเล็บ สี่ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บ ห้า ไม่มีพฤติกรรมมันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง วงเล็บ หก ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ เจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด หรือมีการรอการลงโทษ เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท ความผิดละหุโทษ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท กรณีแรก กรณีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ บุคคลที่จะเป็นรัฐมนตรีได้นั้นจะต้องเป็นบุคคลผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แต่การที่นายพิชิตชื่นบานซึ่งเป็นทนายความในคดีหมายเลขดำ เอ่อ ขออภัยหมายเลขแดงที่ หนึ่งทับสองห้าห้าศูนย์ ระหว่างอัยการสูงสุดโจทก์กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร จำเลยที่หนึ่งคุณหญิงพจมานที่สองจำเลยนะคะได้นำเงินสดสองล้านบาทไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ศาลฎีกาโดยมีเจตนาจงใจให้เจ้าหน้าที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ซึ่งอาจเชื่อมโยงไปที่เป็นประโยชน์แก่จำเลยในคดีหมายเลขดำที่อม หนึ่งทับห้าศูนย์ การกระทำของนายพิชิตซึ่งเป็นทนายความเช่นนี้เป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ผิดจรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพทนายความและถูกเพิกถอนใบอนุญาตไม่ให้ว่าความห้าปีการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำประพฤติตนที่ไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลจึงเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลนะคะแล้วก็น่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือความผิดอื่นต่อเจ้าหน้าที่การกระทำของนายพิชิตชื่นบานเป็นการกระทำที่อุกอาจท้าทายและเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาเป็นการกระทำที่จะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันศาลยุติธรรมและจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือและความศรัทธาต่อการปฏิบัติหน้าที่บุคลากรในอำนาจตุลาการจึงนับได้ว่านายพิชิตชื่นบานเป็นผู้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตขาดคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่โดยเด็ดขาด แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยนะคะก็พูดถึงพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมอย่างร้ายแรงเมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่านายพิชิตผู้เป็นทนายความเป็นบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการทำหน้าที่ทนายความผิดจรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพทนายความถึงขั้นถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพห้าปีเนี่ยจึงนับได้ว่านายพิชิตเป็นผู้มีพฤติกรรมมันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงประเด็นที่สามก็คือต้องคำพิพากษาจำคุกด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายดังกล่าวที่ว่ามานายพิชิตชื่นบานจึงไม่มีคุณสมบัติ ที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ด้วยประการทั้งปวงนะคะอันนี้คุณถาวรก็บอกว่าในรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้แบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าคนที่เขามองว่าก็อาจจะรอดนะเขาก็มองอีกมุมนึงว่าคดีเนี้ยมันผ่านไปสิบปีแล้วเอ่ออะไรก็ว่ากันไปก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ครับ
จึงอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่คุณพิชิตขออภัยค่ะคุณถาวรเนี่ยมองว่ากรณีเนี้ยกกต.สามารถดำเนินการวินิจฉัยเองได้เลยนะคะ
ครับ
นะ นะคะแต่ก็ถ้าดูดูแล้วเนี่ยกกต.ก็น่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแหละที่เป็นผู้วินิจฉัยคุณสมบัติ
อืม
ของของของคุณพิชิตซึ่งซึ่งอันนี้จะมีมีผลกระทบพอสมควรทีเดียวว่าถ้าหากว่าคุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ จริงๆชื่อผมพิชิตมาตั้งแต่รอบแรกเลยที่จะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแต่ว่าตอนนั้นก็ก็เถียงกันเรื่องนี้ฮะในเรื่องคุณสมบัตินี่แหละจากคดีของคุณขนมห้าก็เถียงกันเสร็จแล้วก็สุดท้ายพอมีรายชื่อออกมาเนี่ยโปรดเกล้าลงมาก็ไม่ได้มีชื่อคุณพิชิตนะทุกคนก็คิดว่าเออคงคงคงจบแล้วล่ะแต่พอมันรอบสองปุ๊บบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเหมือนแบบ
ค่ะ เรื่องเดียวกันนี่แหละ ใช่
จะเอาให้ได้ ไม่ได้หมายคุณพิชิตไม่ได้หมายถึงคุณพิชิตจะเป็นรัฐมนตรีให้ได้นะแต่ว่ามันมีความพยายามที่จะให้คุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีให้ได้
อืม คนจัดโผอะ
นะฮะ
เขาอยากได้
อ่า และนายกเมื่อวานก็ออกมาการันตีเองว่าก่อนที่คุณพิชิตจะ
เออ
เป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการเหมือนกับให้กฤษฎีกาเช็คคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วนะฮะพอมายื่นตีความแบบเนี้ย เมื่อวานผมผมไปฟังคุณราเมศ คุณราเมศก็ก็พูดประเด็นนี้เหมือนกันคุณราเมศจากประชาธิปัตย์นะฮะบอกว่าคือต่อให้เรื่องของข้ออ้างว่า อายุคดีความมันเกินสิบปีไปแล้วเนี่ยแต่คุณราเมศบอกว่าให้ไปดูที่มาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งเจตนารมณ์เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็มีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาด้วยการจะอ้างสิบปีอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
มันมันอาจจะฟังไม่ขึ้นถ้าเขาตีความตามเจตนารมณ์ว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์มีคุณสมบัติครบถ้วนต่อให้อายุความสิบปียี่สิบปีมันก็ไม่น่าสามารถที่จะเอามาใช้ได้แต่เอาเป็นว่า
อืม อืม
ไงก็ตามมันก็ต้องมีการยื่นให้ศาลวินิจฉัยว่าตกลงแล้วคุณพิชิตมีคุณสมบัติครบถ้วนจริงหรือเปล่าซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าคำตัดสินออกมาเป็นยังไงคนที่เลือกคุณพิชิตเข้ามาเป็นรัฐมนตรีโดยตามหลักนิตินัยก็คือนายกถูกไหมฮะ แต่ในหลักความเป็นจริงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตามหลักนิตินัยคนเซ็นก็คือนายกรัฐมนตรีดังนั้นถ้ามันมีการตีความออกมาเรื่องคุณสมบัติคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคนที่เซ็นนั่นแหละก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม ค่ะ เนี่ยแหละ รอเลย รอเลยนะ แต่ไอ้เรื่องของการจัดโผเนี่ย นายกก็มีหน้าที่แค่มาชี้แจงไง ใช่ไหม มีหน้าที่แค่มาชี้แจงให้สังคมได้เข้าใจ บริหารอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนให้เข้าใจว่า ที่เอาคนนี้เข้ามา เอาคนนั้นออกไปเพราะอะไร เพราะว่าอำนาจที่แท้จริงในการจัดโผเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็รับผิดชอบไป ในฐานะของคนที่เซ็นนะคะ
อ่า
<laughs> ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องว่ากันไปล่ะ